และความล้มเหลวในเรื่องสังคม
ครับ
ดูว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจ โดยการที่ไม่สนใจปัญหาสังคมเลย การพนันออนไลน์ก็จะเอาขึ้นมาถูกกฎหมาย สุรายาสูบก็จะดูปล่อยให้เสรีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
คือพูดได้นะครับเพียงแต่ผมมองในมุมมองที่ว่าหลายเรื่องเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนนะครับอย่างสมมติอาจารย์พูดเรื่องสุราเนี่ยนะเพราะว่านายกก็ไปปรารภว่าจะไปยกเลิกไอ้
เวลา
การห้ามขายเวลานั้นเวลานี้หรือวันนั้นวันนี้เนี่ยแต่ความจริงนายกคนนี้ลงนามในกฎที่มาห้ามขายในวันสำคัญทางศาสนาด้วยตัวเองไปแล้วรอบนึงนะครับมันก็เลยตอบยากนะครับคือบางเรื่องเนี่ยพอมันยังไม่ชัดเจนว่ารัฐบาลตกลงจะทำอะไรอย่างไรนะครับเพราะจริงๆสำหรับผมเนี่ยเรื่องพนันออนไลน์เนี่ยอันตรายกว่าคาสิโนเยอะผมคิดว่าการอภิปรายที่มีน้ำหนักโดยเฉพาะการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่การอภิปรายทั่วไปต้องมุ่งไปสู่การกระทำหรือการละเว้นการกระทำที่เห็นได้ชัดแล้วว่าส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อประเทศยังไง